อยากได้เสื้อลิงอ่ะคือหมดเยอะมากไม่ได้เสื้อลิงเลย
ขอข้ามกด
skill มา5อันบ้าไปแล้ว เสื้อจิน2ตัว ไม่เลยค่ะปกติค่ะโอเคครับ ท่านี้พี่รู้ไอ้น้องรู้เขาว่า
โดน
เซนเตอร์มันโดดนะแต่ว่าลุคเขาว่ามันบล็อกได้
อุ้ย
高校は中学とは違うぞ。
ตัวนี้ไม่ต้องบล็อกมันก็ได้นะครับเดินติดอย่างเดียวมันก็ยิงไม่ลงนะ SG ข้างเขา
どうだ、また決めたぜ。
เนี่ยถ้ากดทันมันจะดังไวมากแบบนี้คือเขาจะมองไม่ทันไงแต่ส่วนใหญ่กดไม่ค่อยทันบอลมันไว เฮ้ย
โอ้
อะไรของเขาครับเนี่ย
勝つ。
โอ้โหลงด้วย
絶対勝つんだ。
ลง
สวย
ไปเลยแล้วกัน นั่งไม่ลง ไปแล้ว
<laughs> แล้วมันติดพรสวรรค์อะ
ต่อมัน
高校は中学とは違うぞ。
ไม่ลง ผมสังเกตนะไอ้ท่าเนี่ยมันไม่ค่อยจะลงครับ
ใช่
<laughs> เสียวจริง
พี่ไม่ได้รุนเลยอัพมารุนดังมา
อุ้ย
勝つ。絶対勝つんだ。くそー。
ลองดู เฮ้ย
ยิงไม่ลงครับมันมี SG อยู่
มาแล้ว
決めてやる。
ถ้าเจอ SG ตัวนี้ไม่ต้องยิงก็ได้ครับ ค่ารบกวนมันสูง
高校は中学とは違うぞ。
ไม่ต้อง steal เลยครับวิ่งตามอย่างเดียวนะครับไม่ต้องให้มันยิงให้ลูกเขาว่ามันเข้ามาดังอะครับเราจะได้มีโอกาสทำแต้มมั้ง โดนเลย
โอ้ย
สวยครับโอ้โหไม่ทันมันวะ
แล้วมันก็เก็บบอล
เออ
全国ナンバーワンだ。何？
เอาโดนตบด้านหลัง
เขาว่ามันเล่นดีมันรอซ้อน
なめんなよ。
ลูกว่ามันเล่นเก่งนะ
เก่งดิพี่ที่สามประเทศ
ตบเก่งเลยอะ
เมื่อกี้เราชนะที่ ของประเทศมาสองอันแล้วนะสองคนแล้วนะ
ถ้าไม่ใช่ top 10 สู้เราไม่ได้หรอก โคตรโม้เลยว่ะ
ナイスパス
แต่เวลาพี่เล่นกับหลานพี่อะหลานจะบอกตลอดไงเดี๋ยวส่งเดี๋ยวจะแบบพูดอะวางแผนเดี๋ยวหนูดูตัวนู้นตัวนี้อย่างเงี้ยมันเล่นง่ายมากนะบอล
まぐれがあるか
โอ้กดผิดกดแดด
見たか
มีสิทธิ์โดนนั่นแหละ
ナイスパス
ใช่แล้วไปมือไปโดนแดดอะสวย
สวย
ทีมเราต้องเล่นกันสักพักนึงอะเดี๋ยวมันจะชินปุ๊บเราจะคุยกันมากกว่านี้ไง เฮ้ยเล่นมั่วแล้ว
なめんなよ
ลงอ่ะตาหน้าต้องตบแล้วนะคือรูนเขาถึงนะครับอย่างนี้ เอาขาเป้
อุ้ยเสียดายโอ้ยทำไม่ได้นี่เสียดายนะเนี่ยเมื่อกี้เรา
เนี่ยแอบลุ้นให้เพื่อนโดนทิปใช่ไหม
เอาไง
高校は中学とは違うぞ。
ชุด
โดนเลยลง ขา
容赦するなよ。
มันไม่ลงพี่
โอ้โห จุนมันอุตส่าห์พลาด
そう
อ้าว
ナイスパス。
แล้ว
ナイスパス。
ลง
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
มันตั้งใจบล็อกกันมากเลยนะข้างมันอะสามตัวดูเดี๋ยวไปอยู่ใต้แป้นอะ คือมันตั้งใจแบบสุดๆอะว่าคือมึงโดนแน่อะไรอย่างเงี้ย
全国ナンバーワンだ。
มา
25 วิ อะไรล่ะครับเล่นอย่างงี้โหเสียดายว่า เราจะพลิกเกมชนะเลยนะช็อตเมื่อกี้ แต่ไม่ได้บอลนะครับต้องทำแต้มไวพี่เมียนตีอย่าเพิ่งใจอย่าเพิ่งใจ ได้ไหม
ナイスプレーだ。
16วิพี่
王者海南をなめんな。
ไม่ มันแต้มเราตาม4แต้มบอล
俺が今年のナンバーワンルーキーだ。
บอลมีอันติบอลมีอันติถ้ามันเล่นเร็วนะ
มันไม่ได้หรอกมันทวงแล้วล่ะ
เราต้องบีบให้มันเล่นเร็วนั่นไงสวย
เฮ้ยโอเค มีพี่มีอันติที่อีกทีนึง บอลมีอัน
ナイスパス。
เล่น
ติป่ะ
ต้องเล่นต้องเล่นต้องเล่นแล้วต้องเล่นแล้ว8วิอ่ะ
เอา
ナイスパス。
เสมอไงบอล
もう手加減はいらんぞ。
くそ。
รีบไปไหน
สวย อื้ออื้ออื้อ
โอ้ยเสียดาย
ชี้ช้าเหลือเกิน
ไม่มันต้องช้าให้เหลือวิเดียวบอล
มัน 2วิพี่มันสอง
ยังไงเราก็เสมอไงเราไม่ชนะมันอยู่แล้ว บอลนับเลขนับแต้มผิดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ใช้รอบหน้านะ เอาถูกละแต่ดูเวลาเดี๋ยวมันไม่ทันไง
ดู
ถ้าเรารีบทำเราต้องไปกันเขาหลายวิไงต้องยิงช้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
恐ろしいやつ。
ไม่ใช่อืม
เอาว่าเดือดว่ะทำไมวันนี้ต่อเวลาบ่อยจัง
俺こそスーパールーキーだ。
ดูเขาว่ามีอันติ
あんにゃろ。
เอ้ยมันไม่ใช้เว้ย มันเล่นช้ามันเล่นช้า
อุ้ยโอ้โห
どうだ、見たか。
ลงจ้า
ตาม2 แต้ม
โดนสกรีน
ต่อเวลากันแบบ วันนี้เจอแมตช์ต่อเวลาบ่อยมากๆนะครับ
ชึบ
เฮ้ย
容赦するなよ。
เอ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่
ナイスパス。
เราตามต้องทำแต้ม
どうだ、また決めたぜ。
อย่าให้มันถ่วงเราต้องเล่น
โกดโกด ให้มันเล่นไป อะไรล่ะครับเล่นมั่วนะเราอะมีอันติ
ナイスパス。
ไม่ต้องรีบนะเราถ่วงเต็มที่เสมอ พี่มีอันติ
ห้าวิห้าวิพี่
王者海南をなめんな。どうだ、また決めたぜ。
เสียแวบ
นิดเดียว
12 วิเต็มที่เขาแค่เสมอนะ
ช็อตนั้นอะ
全国ナンバーワンだ。
ครับ มันต้องทำไวอ่ะมันถ่วงเอาเสมอ ถ้ามันทำไวมันแพ้เรา
決める。
เฮ้ย
เต็มที่เสมอไม่เป็นไรก็เล่นกันใหม่ ยิงไป
ナイスパス。
อุ้ยกระโดดรอเลย
ผมไม่แจกบล็อก
ไม่แจกบอก
ไม่หลงกลเว้ย โอ้โหอุตส่าห์จะให้ปิดท้ายบล็อกสวยๆหน่อย
มา
ไม่ใช่
俺を信じろ。
สวย
ไม่ได้อะผมให้ไปเลย
โกรธเว้ยมันโกรธแล้ว ต่อเวลา2 รอบอะนะ วันนั้นพี่เล่นกับบอลป่ะที่ต่อเวลา3 รอบอะ
ไม่ลงครับ เฮ้ย
มันเบียดมันเบียด
ลง จุ๊บ ไปลงไม่ลง
ได้ได้ได้
ผม แช่งมันไม่หรอก
俺が今年の
เรีย
อ้าวเสร็จเรานะครับอย่างนี้เรานำ4แต้มนะ37วิรอบนี้ไม่ต้องต่อ
ナンバーワンルーキーだ。
โอ
เวลาแล้วเราต้องชนะแล้วโอ้โหไม่ทัน
้ อุ้ย
高校は中学とは違うぞ。
โอ้โหเสียดายว่ะช็อตนี้ขาดเลยนะถ้าเราตบบล็อกได้เมื่อกี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ มีอันติ
โอ้อันตีมาเยอะจังครับ
何？
อุ้ย
ได้อยู่ได้อยู่จ่ายอย่างเดียวเลยไม่ต้องเคาะ
ナイスパス。
ได้ครับรออะไรครับ ได้ครับ
王者海南をなめんな。
อุ้ยโอ้โห โดนดัก
เสียววาร์ปเขาดัก2ตัวนะครับชนะแล้ว18วิ
ผมมีอันติผมมีอันติ
โอเคชนะแหละเขาเล่นไม่ได้หรอกเขาต้องรีบทำแต้ม
มาเลยเฮ้ย
จบไป
โดน
จ่ายผมจ่ายผม
ให้บอลมันตีแบบหล่อเท่ไป
容赦するなよ。もう手加減はいらんぞ。
หลกหลกหลก
มันรีบกดอันติเฉยเลย ต่อเวลา2รอบนะเกมนี้
โอ้โห
โอ้โห
เกินไปละ เฮ้ยมันที่สุดแจกวะ
เรียบร้อยนะดาวมาแล้ว ดาวเริ่มมานะครับเมื่อกี้รูดยาวนะแพ้7-8ตาติดเลยนะ81ดาวนะครับ
นะครับพี่ระดับประเทศสองรอบเราชนะ
เออเมื่อกี้ก็ระดับประเทศนี่ใช่ป่ะ ไอ้เมื่อกี้ที่13ของประเทศเนี่ยดูเขาว่าเล่นดีด้วยนะ
เล่นดีพี่เล่นดีแต่ไม่เล่นดีกว่า <laughs> ยัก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 
แล้วต่อเวลา2รอบเลยนะเมื่อกี้